สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกทุกท่านนะคะท่านผู้ชม วันนี้ค่ะท่านผู้ชมมาพบกับช่องน้องน้ำ Channel นะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชม บ่ได้พ้อกันหลายมื้อเนาะค่ะ กะน้องน้ำกะบ่ได้ไปถ่ายคลิปลงคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่งหลายมื้อเนาะ หลายมื้อแล้วบ่ได้พ้อกันเนาะค่ะ มีคนคิดฮอดคิดถึงบ่เนาะค่ะ <laughs> ก็เหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชม ยังบ่ทันมีไมค์แล้วค่ะ คลิปเสียงเบาเสียงค่อยกะขออภัยหลายๆเด้อค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าไมค์มีปัญหาเนาะค่ะ ก็เลยแบบ เดี๋ยวส่งไปเคลมกับทางร้านแล้ว เดี๋ยวเขากำลังแบบส่งกลับคืนมาให้ ก็มาถามเบิ่งว่าสิใช้ได้บ่ วันนี้นะคะท่านผู้ชม มาอยู่กลางดงกลางป่าคือเก่าเนาะค่ะ มากับพี่ปุนะคะท่านผู้ชม มากับพี่ปุสองคน วันนี้เอารถพ่อมานะคะ รถของช่องมาวินมาเนาะค่ะท่านผู้ชม มานำกันสองคน เมื่อกี้ตอนเขามาเห็นนั่น เขามาแหย่ไข่มดแดงค่ะ บ่รู้ว่าได้บ่ เนาะค่ะ กะมาฮอดเพิ่นก็ไปปัดไปกวาดเนาะค่ะ เดี๋ยวสิกลับกล้องไปหาพี่ปุเนาะค่ะ ไปสอบถามสัมภาษณ์เพิ่น พู้นเพิ่นกวาด ที่แรกก็ฮกใบมงใบไม้เนาะ มันล่มเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ มื้อนี้สิมาขอเลขธูปแล้วก็เลขเซียมซีเนาะค่ะท่านผู้ชม ของงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 นะคะ ไปค่ะ ค่ะ ไปนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวย่างไปหาพี่ปุ๊ อันนี้ทะเบียนรถเนาะค่ะท่านผู้ชม 5153 นะคะท่านผู้ชม ทะเบียนรถ พี่ปู สวัสดีทักทาย FC หน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ผมเป็นจังไดเนาะ3 4 5อาทิตย์หนึ่งซะ บ่พอกันบ่พอกัน
<laughs> บ่ได้พ้อกันโดนปานนั้นอยู่ติ
โดนอยู่
บ่นะบ่พออาทิตย์ดอก
อัน
พ่อบ่ท่านผู้ชม เนาะค่ะ กะมาหันยากอีหยังยากอีหยัง
บ่ค่อยว่าง ยากเรียกตั้งบ่ได้เป็นผู้สมัครดอกแต่ว่ายาก
ยากเลือกตั้งบ่ได้ลงดอก ยากเนาะค่ะ
ยาก
ยากนำเพิ่น
ยากบ่มีแนวใดเพิ่นว่า
ยากนำเพิ่นยากบ่มีแนวใดคือว่านั่นล่ะค่ะ
ครับ ดีใจนำผู้ใด ทุกคนนั่นล่ะ กับคนที่เจ้าของฮักเจ้าของเชียร์ก็ได้อยู่
ค่ะ อันถ้าเขามาบางอันเห็นมันเขามาแง่ไข่มดแดงบ่พี่ปุ๊
แม่นแม่นเพิ่นได้อยู่เด้ว่าจะไปถามซื้อเพิ่นอยู่
เนาะค่ะเพิ่นมาแง่ไข่มดแดง
ซื้อไข่มดแดงไปฝากแม่นกน้อย
เพราะว่าอยู่นี่ มีแต่ป่าเนาะเป็นดง
แม่นครับ
เป็นป่าเป็นดงเลยค่ะท่านผู้ชม
บ่ได้มาพ้อเพิ่นโดน
บ่ได้มาหาปูโดน
3 4 3 ทำความสะอาดให้เพิ่น
เนาะ แม่นอยู่โอ้ยอันว่าสิเอาถุงอัน
มาเก็บขยะ
มาเก็บขยะให้เพิ่นเนาะ
มาสิ
ก็บ่ได้เอามานำ
เพื่อสิน้องน้ำทายผู้เดียวเด้อมื้อนี้ สิล้างถ้วยให้เพิ่น
เอา หายน้ำมีน้ำอยู่บ่
มีน้ำอยู่เองอยู่ว่าถ้วย
ฝนตกบ่
เพิ่นก็สิเอามาเติมมาหยังล่ะ
อ่านพี่ปู FC ผู้ลังคนหวานเมียนดีปานนี้มาแม่นทำความสะอาดอยู่เฮียนให้ข่อยน้ำแน่พะนะ
คันว่างมาหาไปได้เบิดล่ะครับ
ท่านผู้ชม ดูบริเวณรอบๆก่อน มันมาย่ามกลางคืนเป็นตาย้านตาย้าน มาย่ามกลางเว้นกับคนคิงลุกเด้อค่ะกันมาผู้เดียว ถ้ามาคนเดียวนะคะ ขนลุกอยู่นะคะ ถ้ามาคนเดียวเนี่ย
แต่เฮียนซ่านบ้านตองแปลนเทวดาเพิ่นก็รักษาตัว
เพิ่นแล้วเพิ่นก็กวดพี่ปูบอกว่าเสียน <laughs> เก็บถ้วยซ้ำล้างให้ปูพะนะท่านผู้ชม พอดีมีน้ำในแอง
ก็เลยว่าใส่น้ำทายผู้เดียวบ่ว่าซั่น
ทาน้ำกันนี่ล่ะสิมาทายผู้เดียวจังใด ทายน้ำกันกับทายน้ำกันขอกล่องน้ำกัน
เพิ่นก็สิมาขอพร
เมืองนี่เมืองระวังงาใหม่หล่นใส่หัวด้วยนั่นน่ะ หอยต้องแรงอยู่นั่น เนาะค่ะท่านผู้ชม กะอย่าลืมนะคะบ่ได้ พ้อหน้ากันโดนบ่ได้พ้อกันโดนกะอย่าเพิ่งลืมทางช่องน้องน้ำเด้อค่ะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ ช่องน้องน้ำ Channel นะคะท่านผู้ชมแล้วก็ทีมงานทุกๆช่องไม่ว่าจะเป็นมาวิน Channel ป้าต๋อย Channel บ่าวแพ็ก Channel ป้าตองแหลกคนเดิมและหนุ่มอาร์มคนเดิมนะคะท่านผู้ชม นี่ วันนี้บรรยากาศกะดีอยู่ค่ะมึงลมมีลม มีลมเล็กน้อยนะคะนี่
โอ้ ห้อยคนมาจับตุ๊กตาคนขึ้นเมียนเด้อ
เนาะค่ะท่านผู้ชมหัวตาสังเกต มีอัน สงสัยสิเป็นชาวบ้านเนาะพี่ปูเนาะ
แม่นเพิ่นมาทำความสะอาดก็สิลูกหลานเพิ่น
มาทำความสะอาดเมืองแน่ท่านผู้ชมมาเลี้ยงแบบ
ดู
เขาเอิ้นว่าอีหยังอะ
เป็นระเบียบ
อันรูปปั้นไหมคะนี่ เป็นระเบียบเรียบร้อยก็เก่านี่ คือจังมีคนมาทำความสะอาดศาลให้ปู่ได้นี่ เนาะค่ะนะก็สิเป็นชาวบ้านลูกหลานปู่
แม่น
นั่นล่ะค่ะ เอาท่านผู้ชม
ซื้อซ้ำมาให้ปู่ใส่ธูปเทียนบ่วะ
เห็นเลข30บางคนบอกว่าดูอะไรก็เป็นเลขไปหมดเลย กะ มันเห็นพอดีเนาะค่ะนี่มุเจ้าเห็นเป็นตัวอีหยังสนะ
มันก็เป็นแนวทาง
เนาะค่ะ ใช่มันเป็นแนวทางมักกะ มักบ่มักกะเลื่อนผ่านเนาะค่ะท่านผู้ชม
มันเป็นแนวทางครับ
แมน ปูนเพิ่นหาแนวหลัง เพิ่นบอกปูบ่ละว่าแต่ปูเพิ่นบ่ว่าหยังดอกเนาะค่ะ ล้าง ให้เพิ่นเพิ่นแฮงมักเพิ่นแฮงสิมักเนาะ
ล้างแก้วให้มันสะอาดสะอาดคือเรากินนั่นล่ะ
เอาจั่งซี้ เฮาล้างอันล้างก่อนแม่นบ่จั่งสิมากราบไหว้เพิ่น
อันเตรียมของเลยอันนี้ล้างแก้วสิเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนในให้ปู่ซื่อๆ
แม่นบ่ เอาจั่งซี้เดี๋ยวน้องน้ำไปตั้งกล้องก่อนเนาะค่ะ
แม่น ให้น้องน้ำเตรียมของ
เตรียมของกราบไหว้ปู่เลยเนาะไปค่ะ
แม่น สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกๆท่านนะคะ
พบกันเช่นเดิมเช่นเคยเนาะ
แม่นค่ะ มื้อนี้บ่มีไมค์แล้วค่ะท่านผู้ชมเสียงอาจสิเบาสิคอยไป ในบางช่วงบางตอนเนาะค่ะกะ บ่เป็นหยังเนาะค่ะ กาแฟอยู่นั่น มื้อนี้น้องน้ำสิ เสี่ยงเลขธูปให้พี่ปูเขย่าเซียมซี มานำกันต้อง ขอผู้ละอย่างแบ่งกันเนาะ
แบ่งกัน
สาธุเด้อปู่ขอหยิบลูกหลานขอหยิบเลขธูปเสี่ยงเลขธูปออกมาก่อนเด้อของงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 นี้เด้อปู่เด้อ เลขท้ายรางวัลที่ 1 3 ตัวตรงๆ ให้ปู่หยิบจับ ให้กระเด็นกระดอนออกมา แน่เด้อปู่เด้อสาธุ อุ๊ย โอ้ย ตัวนี้เลยบอกปู่อ่ะตัวนี้กับตัวนี้แหละ เลขธูปเลขเซียมซี่ เนาะค่ะ อัน ขออนุญาตจุดไว้ก่อนเด้อค่ะเด้อ เพราะว่า ใหม่เธอสิเบิดเด้ท่านผู้ชม กับไฟห้องกับไฟเพิ่น
เอาไปเอา
ท่านผู้ชม จุดเลขธูปแล้วนะคะ
อะ ผมต้องมีถวายที่นี้
มันเด้น้ำเอาไปปูเอาน้ำใส่แล้วตอนแม่แก้ว
ถูกป่ะเทียนท่านได้จุด เฮียนปูหลังใหญ่ใหญ่
ก็จะ เป็นขึมๆว่าหาระเบียดเด้เนาะ
เอาจั่งซี้ซะมันมีคนนำเนาะครับเนาะผมก็เป็นตื่นๆอยู่
เนี่ย
ก็จั่งใดก็เดี๋ยวเราสิฟ้าวขอ
นะคะเดี๋ยวฝ่าวขอเนาะค่ะ
นำปู่ ขอนำปู่ครับ
ไป สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุเด้อหลวงปู่ ปู่ตาเนาะ บ้านหยังก็เฮ้อ
ดอนปู่ตา บ้านทางบ้านแค้นบ้านซองที่ละ
อ๋อครับ
บ่รู้ว่าอยู่เขตใดเนาะค่ะ
เป็นของพื้นที่ทุ่งศรีเมืองไว้กับพื้นที่อำเภอสุวรรณภูมิเฮานี่ล่ะ
ค่ะ
ผู้หูแก้วตาทิพย์ผู้วิเศษผู้ขา มากับน้องน้ำสองคนมื้อนี้พร้อมกับทีมงานเนาะฝากช่องฝากหยังเพื่อมาขอแนวทางขอเลขนำปู่ตาผู้ศักดิ์สิทธิ์ ผู้อยู่คงเขตนี่ผู้รักสมรักษาผู้หูแก้วตาทิพย์ผู้วิเศษผู้ขามีน้ำมีน้ำแดงมาถวายเนาะ มาถวายดอนปู่ตาแห่งนี้ขอจงสำเร็จจงสำเร็จผู้ขามาขอเลขธูปกับเลขเซียมซีขอจงผลสำเร็จสำเร็จเพื่อเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 นี้เพื่อให้ทุกคนที่ได้ชื่นชมที่กดไลค์กดแชร์ให้วิทย์หนี้วิทย์สินให้รวยๆเฮงๆปังๆทุกคนเนาะ
แม่นค่ะ
ว่าตัวเลขนี้เป็นเพียงแนวทางก็อยากให้มันเข้าเด้ อยากให้เข้าทุกโตอยากให้เข้าทุกงวด คือฟ้าครึมมาว่ะ
อ้าว
เนาะ
บอกให้แล้วจ้ะ
เออ ฟ้าครึมมาซึ่งสิเป็นฟ้าเป็นฝนให้เฮงๆปังๆให้เลขถูกแตก3โตเลขเซียมซี3โตเด้อปู่เด้อสาธุ
สาธุสาธุเด้อพ่อใหญ่ ดอนปู่ตาเนาะค่ะ สาธุ
เพิ่นดีครับเด้
พ่อแม่นเด้ อัน เพิ่นได้หลังคาใหม่
เออแต่กี้หลังคาเพิ่นเป็นหัก
เพิ่นได้หลังคาใหม่ตัวนี้ว่าอยู่เนี่ยขึ้นไปถึงเทิงเมืองหันเนาะ
หลังคาเพิ่นเป็นหักงาไม้หักไส้ บัดเพิ่นเฮ็ดมีแนวของมาลงมาไล่ให้พร้อม
แม่นนี่ที่แรกน้องน้ำว่าอยู่บัดเอ้าเห็นก็เลยแนม
ก็ว่าอยู่บัดปูคือเป็นแปลนเป็นหยังขึ้นนอว่าซั่นดอก
เนาะ
เอาเด้อเอานั่นละเพราะว่าหยังโดยบารมีปูขอพรน้ำปู
แม่นค่ะ
บารมีปูขอพรน้ำปูเป็นแนวทางเนาะผู้เพิ่นถือเพิ่นก็มาร่วมถวาย
แม่น
แม่นก่อสร้างทนุบำรุง เพื่อเป็นให้ปูอยู่บ่ให้หัวให้หยังให้บังแดดบังลมบังฝนได้ส่วนคือแนว ทั้งงวดนี้ให้แตกๆเฮงๆปังๆคือเก่าเด้อปูสาธุ
หมายเลขยับไปอีก
ไม้แรกคือไม้ที่หนึ่งครับพี่น้อง
หมายเลข4ค่ะท่านผู้ชม หมายเลข4ด้วยค่ะหมายเลข
เออ ปู่ไว้ใหม่ที่สองเด้อบัดนี้ นำเงินนำทองนำโชคนำลาภเข้ามาสามโต ให้เข้าให้ปัง ให้คนได้ซาได้ลือ สิบบ้านซาห้าบ้านลือเนาะ
หมายที่สอง หมายเลข 2 ค่ะ 42
24 ก็ว่ากันไปเด้อ ขันกลับกัน ตัวหนึ่งปู่เอ้ย
อย่างคือตีลังกาลงจังซั่น หมายเลข 4 424 ตามนั้นล่ะ
สี่
ตามนั้นเลย
2244
เนาะค่ะ
แม่นครับ
424 424 เลขเซียมซีเนาะค่ะท่านผู้ชม กะลองวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
แม่น
ก็สำหรับตัวเลขนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะท่านผู้ชม ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมเด้อ
เพิ่นดีหลาย เพิ่นเฮ็ดเฮือนให้ปู่ใหม่ ทายกทายิกาพี่น้องชาวบ้านเพิ่นในพื้นที่ละแวกนี่ล่ะ เพิ่นกะผู้เพิ่นมีแรงศรัทธา มีกำลังทรัพย์มากพอเนาะ เพิ่นก็ร่วมใจกันเพื่อมาสร้างทะนุบำรุงหม่องอยู่หม่องเซาให้ปู่ แม่นเลย ดีหลาย สาธุเอ้ย ปู่เอ้ย นำคุ้มครองลูกหลานเด้อ นำคุ้มนำเยือนผู้เหยียบแผ่นฟ้า ผู้เหยียบแผ่นดินก็ได้ ผู้อยู่โขงเขตนี่เนาะ ป่าไม้เบญจพรรณอุดมสมบูรณ์เด้ ซึ่งทางจังซี่เนาะ คันโบราณโบราณ อันพวกข้าเนี่ยเป็นเด็กน้อยดอก เกิดบ่ทันเลยว่าเป็นทางหมู่เฮาบ่เหลียวไปเห็น เป็นทางเพิ่นเที่ยวเพิ่นหยัง คันผู้เพิ่นปิดเพิ่นขุด คันแม่นมีคลองน้ำคลองหยังอยู่นำไฮ่นำนา คันไถถมที่ คันไถถิ่ม เป็นก็สิมีการเจ็บไข้ได้ป่วย ก็สิสังเกตไปเนาะ ก็สิเห็นเป็นคลองเป็นทางจังซี่ ในจังซี่เฮาบ่เป็นตาตันขยะตันเด้อพี่น้องเด้อ
นะคะท่านผู้ชม
แม่นครับ
เที่ยวเดี๋ยวตะหลัง
ตื่นๆ กลัวๆ อยู่ครับ
นะคะ อันเป็นผู้หญิงสองคนมานำกัน
ผู้หญิงตัวน้อยๆ แต่ว่าป่าไม้นี่เป็นป่าอุดมสมบูรณ์เด้
แม่นมีกระรอกกระแตพี่
แม่นครับ เพราะว่าเป็นไม้ใหญ่สับกับไม้น้อย
แม่นมีกระรอก ครับ กระแต มีกีนูนพร้อมเลยคิดว่า
กะนี่กะมื้อนี้เพิ่นแปนเด้ อยู่ในเฮือนปู่นี่กะแปนสะอาดดี ดูแล้วการจัดของเป็นระเบียบดี บ่ละเคะละคะ มึงแล้วก็ละ เอาเพิ่นกะสะอาดสะอ้านดี รอบหน้าคันบ่ลืม ก็สิได้หาสลงสไลด์เนาะ สกอตไบรท์
บ่แม่น กับที่แรกที่ปู่บอกว่า
ว่าสิล้างถ้วยล้างหยัง แต่ว่าน้ำน้อย
บัดนี้มาเดี๋ยวนี้จังได๋มีน้ำแม่นบ่
มีน้ำครับ ก็สิด้วยความที่ว่าผู้เฒ่าบ้านเพิ่นนี่แหละเนาะ ทุกศาลก็ต้องไปนี่ก็สิมีแอ่งน้ำมีหยังซี้ล่ะ เพื่อเป็นการชำระ สมัยก่อนเนาะ อยู่ตามศาลา ตามกุฏิวัดนี่ ก่อนเฮาขึ้นวัดนี่มีอ่างน้ำล้างตีนล้างหยังเด้ ต้องสะอาด ต้องหยัง ต้องขึ้นไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไปหาพุทธศาสนา มันก็สิเป็นประมาณนี้ฮะ
เลขธูปก็
แม่น
ไหม้สิเบิดแล้วค่ะท่านผู้ชม
เลขธูปใหม่เราสองโตแต่ว่างามงามบ่ทันบอกดอกคือสิอักไว้ถ้ามึงผู้เดียวบู ทั้งอย่างพี่น้องจมให้ก็สิมึงผู้เดียวก็ได้ คือว่าเอามาให้พี่น้องมึงน้ำก็สิว่าแม่นบ่ ดีคักดีสะออนเว้ยมึงหันฮ้อนฮ้อนเพราะแต่มาหอดปูนี่
แม่นมาฮอดนี่ลม
ห่มเลยครึมครึมฟ้าครึมฝนมา
แม่นเนาะค่ะท่านผู้ชม ไปเมืองเลขธูปซะ ให้เพิ่นมาลุ้นนำกันกับเฮาคือกันสิทันลุ้นบ่ล่ะบ่แม่นสิไหม้เบิดแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม
มา ท่านอยู่บ่ต้องอันนี้กับอันนี้กล้องมาเลย
เนาะอันเดี๋ยว
ภาพมันสิกะสิจักหน่อยนะครับเด้อ
ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเด้อเก็บขากล่องก่อน บางท่านนะคะ <laughs> บางท่านบางไม่รู้ว่าแบบว่าเวลาน้องน้ำไปคนเดียว เพิ่นว่าผู้ใดเอาเหรอผู้ใดอ่านถือกล่องให้น้องน้ำมัน
ครับ
ก็น้องน้ำมีขาตั้งกล้องทีมงานทุกคนนะคะซื้อขาตั้งกล้องท่านผู้ชมเอ้ยขาตั้งกล้องนี่ไว้สำหรับแบบตั้งยามเราไปผู้เดียวอหย่างสิล่ะค่ะ
ครับ
ผู้ลางคนเพิ่นบ่รู้จัก เอา เลขสิมาคูมาเป่าบ่ไม่77 7 2ตัวแล้วนะคะนั่น
773 772
ก็มาลุ้นเมืองนำกันเนาะค่ะว่าตัวสุดท้ายสิเป็น เลขหยัง ที่แน่ๆสองตัวแรกเป็น77โอ้บันไดแถวเพิ่นมาเปลี่ยนอัน หลังคาให้ปูแล้วก็สิมาทำความสะอาดนำแหล้วเนาะ
แม่นตอนนั้นหลังคาเราบุ่มมันหักลง
แม่นอันค้อนใหม่ไงอันล่นใส่เพิ่นแม่พี่ปุ๊ ตัวใดนั่นท่านผู้ชม
กำลังไหนครับ
3แม่นบ่ค่ะ เดี๋ยวเด้อ เลข3แล้วค่ะท่านผู้ชม
แม่น ปูเพิ่นดีต่อ
773หรือว่า113นะคะท่านผู้ชม773 173ก็ได้ เนาะค่ะ3กับ8พี่น้องกันเด้อหมู่เจ้าอย่าลืม
เลขงามครับ
เนาะค่ะท่านผู้ชมนี่ ตามนี้นะคะสำหรับงวดวันที่16พฤษภาคม2568นี้นะคะกับศาลดอนปู่ตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเมืองรับชมเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็ดูคลิปเพื่อความบันเทิงนะคะท่านผู้ชม เสียงหยัง โอ้ยท่านผู้ชม เอาสิเนาะค่ะเลขธูปกับมึง อ่ะประมาณนี้แหละค่ะเซียมซี่เลขธูปกับมึงแล้วเนาะพี่ปุ๊บ่แม่นหยังดอก
ครับ
เป็นหูปตื้นๆเนาะพี่ปุ๊เพราะว่าแบบ
แม่นมันมีคนนะก็เลยเป็นรูปย้านๆ
มีคนมา
เพราะว่าเราก็บ่ได้มีอาวุธหนักมืออิหยังซี้ครับ
แม่นค่ะ
เราก็มาดีมางามแต่ว่าก็พึงระวังตัวตน
ใช่
ซื่อๆครับ
เขาแห่งบอกว่าอย่าว่าอิหยังก่อน
อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคน
แม่นเนาะกะเซฟเจ้าของ
หมู่มานำกันก็อย่าไว้ใจกัน
แน่เออนั่นแล้วล่ะ
เออสิไว้ใจไผได้บุ
เจ้าสิเรียนหนี้กันยามใดเนาะ
เออเพราะว่าที่บ่ไว้ใจกันนี่สิได้หนีจากกันเด้
แม่นเนาะค่ะท่านผู้ชมกะเอาจังสี่ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวขอตัว
ครับ
ลาท่านผู้ชม FC ทุกท่านไปก่อนนะคะ พบเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะท่านผู้ชมกับ น้องน้ำแล้วก็พี่ปุ๊นะคะ
ครับ
มาถา
ว่าเราสิไปศาลใดเนาะ
แมนว่าเฮาสิไปศาลใดไปหมองใด
ถ้าโลรุ่นเมือง
แมนเนาะค่ะท่านผู้ชมสำหรับมื้อนี้น้องน้ำกับพี่ปุ๊ขอตัวลา
ครับ
FC ทุกท่านไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าโชคดีเฮงๆปังๆกันทุกท่าน วันนี้สวัสดีค่ะ